ผลการเรียกตรวจยานพาหนะนะครับ ตามมาตรการ 10 รถขมนะครับจำนวนเรียกตรวจสะสมลดลง 0.47 นะครับ และผู้เสียชีวิตนะครับ ค่าเป้าหมายเรา 608 คัน รถยนต์ 40 คันนะครับ รถบรรทุก 6 ล้อ 2 คันนะครับ สถิติจำนวนครั้งที่เกิดอุบัติเหตุของการเกิดอุบัติเหตุนะครับ 19.63 ครั้งนะครับ ซึ่ง ใช้ถัดไปเลยครับ เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานนะครับ ใช้ถัดไปเลยครับนะครับ ใช้ถัดไปเลยครับ สำหรับคณะผู้การจังหวัดนะครับ ท่านธวัชชัยรอดงามเป็นหัวหน้าคณะทำงานนะครับ สมคำสะอาดชัยนะครับ โดยมีท่านสำเริงม่วงสังนะครับท่านรองผู้การจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นหัวหน้าคณะที่ท่านพันเอกกิติภูมิหอมหวนนะครับ รองผอรมนจังหวัดนะครับ เป็นหัวหน้าคณะครับให้แก่คณะกรรมการสปทและเจ้าที่ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ทั้ง 18 อำเภอ 30 ธันวาคมนะครับ โดยมีท่านธนพัฒน์นรนองนะครับ วันที่ 4 ของการลงนะครับรณรงค์นะครับ คือ
การจับเหมือนกันครับ ถึงแม้จะเป็นด่านชุมชนก็ตาม ทำให้การดำเนิน
รณรงค์นะครับ ซึ่ง กาฬสินธุ์เรามีอุบัติเหตุใหญ่นะ
จากการตรวจสอบของเราเนี่ยเราพบว่า ในช่วงของวันที่2วัน728,000 บาท มีชุดปฐมพยาบาลในแต่ละชุดนะครับ มี8ได้รายงานข้อมูลเข้าไปในระบบปภประกอบไปด้วยนะครับ อำเภอห้วยเม็กครับเทศบาลตำบลคำนี้ตั้งด่านชุมชนแน่นอน แต่เพียงแต่ไม่รายงาน
ทางผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยที่เราได้ช่วยกันทำงาน ก็ถือว่าเราได้ดำเนิน นะครับ ต้องหลักแสนขึ้น แล้วก็รถของคนกาฬสินธุ์เรา
ผมแจกของทั้งหมดเนี่ยนอกจากไปท่านผู้ว่าแล้วเนี่ยทั้งหมด 46 จุดไหนที่ต้องการนะครับบอกผมเลยครับ จะให้เจ้าหน้าที่ไปมอบให้หรือว่าผมพูดหลายครั้งแล้วนะครับ ตรงข้างบิ๊กซีนะครับถนนที่
บาลตำบลโคกศรีในส่วนของจุดเสี่ยงนะคะ จุดเสี่ยงเราก็อย่างปั๊ม barrier ไม่มีชนิดที่เป็น rest median นะคะ ก็ นำได้ผ่านไปมา โดยของกรมทางหลวงเนี่ยในแขวงทางหลวงก็จะมี 5 หมวดทาง
ตรงถนนใหญ่เลยฮะ มันจะมีมัน
ใจจากพวกเราเด้อ บริการขับรถดีๆไปผ้าหลานเมื่อปลอดภัย กรุงเทพมหานครเนี่ย สวัสดีครับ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 ไปไหนมาครับ อ้าวเหลือคนบ้านเราไปนึกว่ามาจากกรุงเทพ ไปเลยครับไปเลยไปนะผู้ว่ากับทีมงานมาแจกน้ำคนลุงไม่มีให้หลานเลย อ้าวคุณลุงให้น้ำนะคุณลุงผู้ว่าให้น้ำนะเดินทางโดยสวัสดิภาพนะลูกนะโชคดีนะครับโชคดีนะครับเชิญครับเชิญครับ
ในห้วง 7 วันที่ผ่านมานะครับ เราเกิดอุบัติเหตุทั้งหมด 14 ครั้งนะครับ มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 16 คนนะครับ มีผู้เสียชีวิต 3 คน เป้าหมายของเรานะครับ ให้เกิดอุบัติเหตุได้ไม่เกิน 16 ครั้ง และผู้บาดเจ็บได้ไม่เกิน 19 คน และผู้เสียชีวิตได้ไม่เกิน 6 คน เราสามารถที่จะดำเนินการได้ต่ำกว่าเกณฑ์ ก็ถือว่าเป็นความร่วมมือของทุกภาคส่วนที่ได้ดำเนินการช่วยกันครับ เราได้นำมาตรการ10รถขมนะครับมาใช้อย่างเข้มข้นนะครับกับผู้ที่ใช้รถถนนนะครับเพราะฉะนั้นก็ทำให้อุบัติเหตุของเราลดลงนะครับก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีที่เราจะต้องขับเคลื่อนนะครับในห้วงเทศกาลสงกรานต์ที่จะถึงเราก็ต้องนำไปปฏิบัติต่อนะครับต้องขอขอบคุณทางด่านชุมชนนะครับเมื่อชุมชนนะครับดูแลบุตรหลานของตัวเองในพื้นที่นะครับเมื่อดื่มแอลกอฮอล์แล้วไม่ให้ออกมาในเขตทางหลวงนะครับก็จะทำให้ไม่ได้รับอุบัติเหตุหรือไม่เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์จะต้องขับเคลื่อนร่วมกันกับทุกภาคส่วนนะครับ เราจะรณรงค์ควบคู่ไปกับการบังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับ ดื่มแล้วขับ นะครับจะไม่มีนะครับแล้วก็การสวมหมวกนิรภัย 100% โดยเฉพาะนะครับเราจะดูแลเรื่องด่านชุมชนนะครับมีการตรวจตราด่านหลักด้วยนะครับตรวจตราแล้วก็จับกลุ่มผมว่าคิดว่าทิศทางของเราน่าจะไปในแนวทางที่ดีนะครับจังสงกรานต์นี้เราก็จะ ดำเนินการอย่างเข้มแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับตั้งแต่เดือนมกราเป็นต้นไปตลอดปีนะครับทางจังหวัดกาฬสินธุ์ก็จะได้ดำเนินการ เป็นประจำถือว่าเป็นรปจ.ของจังหวัดกาฬสินธุ์เลยครับ